สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภขอต้อนรับคุณเข้าสู่ช่อง The Star Oracle by Daon นะคะ วันนี้หมอดาวจะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ มีดาวใหญ่ย้ายนะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมังกรมาสู่ราศีกุม ดาวเสาร์ย้ายจากกุมมามีน ถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงพลังงานของโลกนะคะ แล้วก็ชีวิตของผู้คนบนโลกนี้แบบชัดเจนมากนะคะ ดาวอาทิตย์ตัวตนชื่อเสียงความเป็นผู้นำ ดาวเสาร์กรรมเก่าบททดสอบความรับผิดชอบระยะยาวนะคะ ส่งผลต่อชาว สิบสอง ราศีเช่นเดียวกันนะคะ ส่งผลต่อชาวราศีพฤษภอย่างไรล่ะ งานของคุณชื่อเสียงความรับผิดชอบเพิ่ม อ่ะ ถือว่าดีนะคะ อาทิตย์มากุมเนี่ย งานคุณจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เป็นที่จับตามองนะ เสาร์ย้ายมามีน อ่ะ การคัดกรองเพื่อนนะคะ หรือความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่จริงจังจริงใจจะหลุดออกจากคุณ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ เหนื่อยแต่ปัง รับผิดชอบได้ระยะยาวขึ้นจะดีมากนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เหนื่อยแต่ปังนั่นเองก็ถือว่าดีนะในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ อันนั้นเป็นมุมมองของทางด้านโหราศาสตร์ไทยดวงดาวนะคะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงชะตาภาพรวมของชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าดวงชะตาของคุณภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเช็คดวงเป็นการส่วนตัว แบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เช็คดวงรายปี ก็สามารถมาเช็คกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล หรือแม้แต่กระทั่งโหราศาสตร์ไทยก็มาจองคิวกันได้นะคะ สำหรับท่านที่อยากจะสนับสนุนช่องหมอดาว คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่ากดติดตามกด Subscribe ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาว เช่นเดียวกันค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้หมอดาวได้เปิดไพ่ดวงชะตาของทุกๆท่านได้อย่างแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ สาธุ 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 วันนี้เราจะวางในรูปแบบ จากราศีนะอ่ะ นะคะ ชาวราศีพฤษภวันนี้เราจะวางรูปแบบ จากราศีนะ ตนุกดุมพสหัชชพันธุปุตตาอรินะคะ ปัตตนิมรณะ อ่าสุภะ กัมมะลาภาวินาศของคุณเป็นอย่างไรนะนะคะ ชาวราศี พฤษภนะ อ่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมเป็นอย่างไรคะ ดูตำแหน่งแรกของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภตัวตนของคุณเป็นยังไง ตำแหน่งตนุ ตนุหนึ่งไม้เท้า ชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภานี้นะคะ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆนะ มีไอเดียใหม่ๆ คิดออกบอกถูก มีแนวทางอะไรใหม่ๆ รวมถึงมีคนให้โอกาส มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณ นะคะ มีคนนำสิ่งดีๆมาให้คุณทั้งโอกาสทั้งงานนะคะ ในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะ Ace of Wands นะคะ คุณเนี่ย มีความคิดที่แปลกออกไปนะคะ รวมถึงจะเป็นคนที่แอคทีฟมากขึ้นด้วยในเดือนกุมภานี้นะคะ มีความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์รังสรรค์อะไรออกมาใหม่ๆได้ นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ Ace of Wands นะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงาน บางคนโยกย้ายงาน ได้งานใหม่ โยกย้ายสถานที่ทำงาน นะ บางคนย้ายบริษัท นะคะ บางคนเปิดบริษัทได้ นะคะ ในตำแหน่งตัวตนเนี่ยนะคะ บางคนเปิดบริษัทโยกย้ายงานได้งานใหม่ มีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้ไอเดียใหม่มาเต็ม นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาถึงชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาค่ะ นะ เราดูตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีพฤษภในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งกระดุมพระการเงินเนี่ยตำแหน่งนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินหาเงินได้ยากได้ง่ายขนาดไหน รสนิยมในการใช้จ่ายเงินของคุณนะ นะคะ คุณได้ไพ่ Two of Pentacles ชาวพฤษภนะคะ ยังเป็นลักษณะที่หมุนเงินได้ทันหมุนเงินได้ นะ พฤษภหลายๆคนทำงานมากกว่าสองอาชีพ มีเงินเข้าสองทางนะคะ ยังเป็นลักษณะหมุนเงินได้หมุนเงินได้ทันรับซ้ายจ่ายขวา นะ ยังถือว่าหมุนได้คล่องอยู่นะคะ แต่อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงหาเงินได้ง่ายแต่ก็ต้องจ่ายออกไปนั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภ Two Pentacles หาง่ายค่ะ หาง่ายใช้ง่ายเช่นเดียวกันนะ ถือว่าเป็นหาได้ใช้คล่องอะไรประมาณนี้นะ สองเหรียญนะคะ มีงานมากกว่าหนึ่งช่องทาง บางคนสองช่องทาง สามช่องทางก็ได้นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสหัชชะ ความสัมพันธ์ ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้อง เออ พึ่งพาได้ไม่ได้นะคะ หรือว่าพี่น้องที่ต่อจากคุณเลยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์กับเพื่อน เพื่อนบ้านนะ หรือระยะทาง อ่า เดินทางอันใกล้ เดินทางใกล้ๆนี้นะคะ ในตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่อะไร Knight of Pentacles แสดงว่าใจแลกใจนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง อืม หรือแม้แต่พี่น้องคุณเนี่ย ใครให้ใจมาคุณให้ใจกลับ นะคะ ใจถึงพึ่งได้ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทางที่ดี กับพี่น้อง บางคนมีพี่น้องสองคน คุณก็จะรักกันดีนะคะ ให้ใจแลกใจกันดี หรือใครมีพี่น้องหลายคน คนที่ติดกับคุณเนี่ย มักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะ ชาวพฤษภในเดือนกุมภานะคะ เดินทางใกล้ๆได้เงิน นะ ชาวพฤษภหลายๆคนอาจจะอยู่ในสายงานอะไรที่ต้องเดินทางด้วย เดินทางไปพบปะลูกค้า เดินทางไปใกล้ๆกรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าในประเทศ นะคะ เดินทางก็ได้ตังค์ นะ มีโชคลาภจากการเดินทาง หรือเลขรถให้โชค นะจ๊ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ Knight Pentacle นะ เลขรถให้โชคได้นะคะ การเดินทางให้โชคให้ลาภ ได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทางเดินทางนั่นเอง ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งพันธุ เออ รากเหง้าเผ่าพงพันธุ์นะคะ นะ หรือคุณเป็นคนถิ่นเดิมหรือเปล่า คุณเป็นคนพื้นถิ่นหรือเปล่านะคะ หรือความสัมพันธ์กับแม่คุณเป็นยังไง ชาวราศีพฤษภ โอ้โห ในตำแหน่งนี้นะ ในตำแหน่งบ้าน ในตำแหน่งครอบครัวเนี่ย คุณได้ไพ่ดีมากเลยนะ ชาวพฤษภนะคะ พฤษภหลายๆคนอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะ เป็นนายหน้าขายที่ขายทาง เออ นะคะ หรือบางคน เอ่อ เป็น โปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีโอกาสได้งานใหญ่จากโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือบางคนขายบ้านขายที่ได้ นะ บางคนขายบ้านขายที่ได้รวมถึงจะได้เงินจากคุณแม่ก็ได้ ได้เงินจาก เขาเรียกว่ามรดกชิ้นใหญ่เลยอะ อืม ได้เงินจากมรดก ได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ บางคนอาจจะขายบ้านขายที่ดินได้เงิน ตั้งขายไว้นานมากแล้วขายได้ในเดือนกุมภา นะคะ บางคนอาจจะซื้อบ้านก็ได้ อ่า มีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านก็ได้ขายบ้านก็ได้ในเดือนกุมภานี้นะคะ มีโอกาสได้โชคลาภจาก เอ่อ คุณแม่ แม่ให้โชคก้อนใหญ่ นะ ได้มรดกจากแม่ เออ หรือว่าเป็นลูกที่แม่รัก นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งพันธุคุณได้ไพ่ เอ่อ Kings of Pentacles เลยนะ เออ นะคะ ได้ดีจากครอบครัวก็ได้ ได้เงินได้ทองจากครอบครัว ร่ำรวยจากครอบครัว ให้โชคให้ลาภคุณ คุณแม่ให้โชคคุณ หรือว่าบ้านให้โชค อสังหาริมทรัพย์ ให้โชคคุณนั่นเอง ใครรอการขายบ้านขายช่องมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่จากบ้านช่องนะคะ หรือว่าใครอยากจะซื้อก็มีเกณฑ์ได้ซื้อนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งปุตตะบุตรบริวาร การเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ เออ นะคะ หรือการแข่งขันทางด้านการงานธุรกิจนะ ชาว ราศี พฤษภนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นแฟนกันอะไรกันเนี่ยนะ ดูซิเป็นอย่างไร โอ้ คุณได้ไพ่เดวิลเลยนะ ช่วงนี้จะหลงแฟนมากนะ ชาวพฤษภนะคะ แฟนก็หลงไหลในตัวตนคุณ คุณก็หลงไหลในแฟน นะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เดวิลเนี่ย มีโชคลาภจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แฟนที่คบหาดูใจกัน หรือว่าเป็นลักษณะเป็นกุ๊กกิ๊กกันเนี่ย ก็จะมีแบบความแบบ โอ้โห ร้อนแรงฮอตมากเลยนะคะ มีความหึงหวงซึ่งกันและกันด้วย ชาวพฤษภนะคะ ในตำแหน่งนี้นะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของบุตรบริวารลูกเต้าคุณเนี่ย เออ อาจจะแบบว่า ไปหลงไหลในเรื่องของ สีเทาๆนะคะ หรือบางคนลูกเนี่ยติดเล่นติด เล่นเกมติดการพนันอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ชาวราศีพฤษภก็ต้องระวังดีๆนะคะ บางคนเล่นเกมมากเลยนะ เดี๋ยวนี้สังคมเกมก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ ถ้าใครยังลูกเล็กๆอยู่นะ นะคะ ก็ต้องใส่ใจดูแลบริวารของเราให้ดีๆเนี่ย เดวิลเนี่ยมันมีความ หลงไหล มีความมัวเมาเกิดขึ้นน่ะนะคะ เด็กๆเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ รวมถึงคุณเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ฮอตด้วยอะไรด้วย ก็จะต้องมีความหึงหวงกันได้ หึงหวงกันมากขึ้น นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อริ เออ ในตำแหน่งอรินะคะ อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นความเหน็ดเหนื่อยที่คุณต้องเจอ ในเดือนกุมภาเนี้ยนะคะ เป็นยังไง ความเหน็ดเหนื่อยที่คุณต้องเจอ The Justice โอ้ นะคะ เหนื่อย เหนื่อยจริงอะไรจริงนะคะ เหนื่อยจริง ความเหนื่อยเนี่ยคืออุปสรรคในการทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบสูงนะนะคะ เพราะว่า The Justice เนี่ยคือมีหน้าที่ความรับผิดชอบสูง หลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ย เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ รวมถึงเป็นหัวหน้างาน เป็นระดับแบบ ซี อี โอ เป็นระดับ Manager นะ ต้องแบกอะไรภาระไว้อยู่เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ใครที่เป็นพนักงาน ใครที่เป็นลูกจ้าง คุณได้ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงความก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่ก็มาพร้อมกับความเหนื่อยยากความเครียดนั่นเอง คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียด ความกังวล ความคิดมากนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งอริเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยจากการงานนั่นเอง เครียด หรือใครหลายๆคนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะ จะต้องอาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันก็ได้ในเดือนกุมภานี้นะคะ รวมถึงการเซ็นเอกสารนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆ ต้องระวังในเรื่องของการผิดพลาดได้ด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งอรินะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งปัตตนิอะ ในตำแหน่งนี้บ่งบอกถึงว่าเอ่อชาวพฤษภที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ในตำแหน่งนี้นะ หรือบ่งบอกว่าคู่คุณจะเป็นคนยังไง เออ นะ ได้คู่อ่อนคู่แก่คู่อายุเท่าไหร่ คู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์ สัมพันธ์นะคะ คู่ธุรกิจคู่กรณี The Hermit พฤษภหลายๆคนโสดนานมากอะ่ะ เนี่ย บางคนอาจจะยังไม่แต่งงานนะคะ โสดหลายปี โสดมาเจ็ดปี เก้าปี สิบปีนะคะอันนี้บ่งบอกถึงว่าคู่ของคุณอาจจะเป็นคนสูงวัยกว่าห่างกับคุณเยอะๆมากๆ บางคนอาจจะต้องได้คู่แก่คนอายุเยอะนะคะ หรือคนคนนั้นมีโลกส่วนตัวสูงอะนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะได้คนที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวสูง แต่มีความที่เป็น เป็นคนที่แบบว่าเป็นครูบาอาจารย์น่ะ เป็นคนที่เอ่อมีความรู้ความสามารถสูงนะคะ เป็นคนมีความรู้ความสามารถสูง เป็นคนไม่ค่อยชอบสังคมก็ได้นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็เหมือนแบบต่างคนต่างทำงาน ไม่ได้มีความหวานแหวว ไม่ได้แบบจู๋จีอะไรกันน่ะนะคะ ต่างคนต่างอยู่หรือว่าพอมากลับบ้านปุ๊บก็นอนอะไรอย่างเงี้ย สวดมนต์ไหว้พระ มีแนวทางในการ เอ่อ ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ รวมถึงมีโลกส่วนตัวสูง นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้หวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงชาวราศีพฤษภถ้าใครมีคู่หุ้นส่วน คู่หุ้นส่วนคุณจะเป็นคนที่แบบรู้ลึกรู้จริงนะ มีความเชี่ยวชาญสูง คุณจะได้ เอ่อ ได้คู่ partner ที่ดี ได้คู่ partner ที่รู้จริง ได้คู่ partner ที่เก่งจริงนั่นเอง นะ ชาวราศี พฤษภนะคะ รวมถึง เอ่อ ในตำแหน่งเนี้ยบ่งบอกถึงศัตรูที่เปิดเผยด้วยอะ ศัตรูคุณน่ะเป็นคน เป็นคนเก่งจริงๆด้วยนะ เออ นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่านิ่งๆเงียบๆด้วย นะ อาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย แต่เป็นคนที่แบบว่าถ้าบทที่จะไม่ชอบก็คือไม่ชอบคุณจริงๆเลยนะ นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่เก่งเลยทีเดียว เป็นคนที่คมในฝักเลยทีเดียวอะ ศัตรูคุณน่ะนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมรณะนะ เออ การพลัดพราก การสูญเสีย สิ่งที่คุณทำให้คุณรู้สึกแบบทุกข์ใจกังวลใจ นะคะ หรือว่าการจากเป็นจากไปของใครบางคน นะ ชาวราศีพฤษภนะ ในตำแหน่งนี้จุดเปลี่ยนในชีวิตคุณก็ได้ อ่ะ คุณได้ไพ่ Knight of Wands ชาวพฤษภ อ่า แสดงว่า มีการเดินทางเกิดขึ้น นะคะ ในจุดจุดนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย คุณอาจจะไม่ ไม่อยากย้าย ไม่อยากเปลี่ยนแหละ นะคะ แต่เปลี่ยนแล้วมันดีนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เปลี่ยนแล้วดีนะคะ หรือคุณจะแพ้ทางกับคนคนนี้ แพ้ทางกับคนหน้าตาดี เออ นะคะ มีความอ่อนโยนเอาใจใส่ นะ นะ มีความที่แบบเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร อะไรอย่างเงี้ย คุณจะ เอ่อ แพ้ทางกับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกใจอ่อนกับคนคนนี้นั่นเอง นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้ามีคนแบบนี้เข้ามา คุณก็จะรู้สึกแบบถูกใจอ่ะ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าใครมีแฟนแล้วก็ต้องระวังนะ เออ จะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ จิตใจอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าจะมีคนคนนี้เข้ามา จะทำให้เป็นปัญหากับคุณได้นะ นะคะ รวมถึงการเดินทางที่คุณคิดว่าคุณไม่อยากเดินทางเลย นะ แต่มันจะต้องมีเกิดขึ้นนั่นเอง มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการเดินทางที่คุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสุภะ การต่างประเทศงานออนไลน์ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม นะคะ การอบรมต่างๆ การทำวิจัย เออ นะคะ หรือทางด้านศาสนาปรัชญานะ โอ้โห ในตำแหน่งนี้ ใครที่ทำงานต่างประเทศ ที่ทำงานที่มี connection ที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายต่างประเทศ หรือว่างานออนไลน์นะ ในเดือนนี้คุณปังมากเลย ชาวราศีพฤษภ นะคะ ใครที่รอข่าวทางด้านการเดินทางไปทำงานต่างประเทศคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่จากการต่างประเทศงานออนไลน์งานค้าขายต่างประเทศต่างๆเนี่ย ถือว่าดีมากคุณได้เก้าเหรียญเลยนะ นะคะ หรือว่าการศึกษาเพิ่มเติมอะไรของคุณก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดจะลงมือทำอยู่เนี่ย นำมาซึ่งเงินทองรายได้ทั้งหมดเลย นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งสุภะนะ เออ การเรียนเพิ่มเติมการศึกษาค้นคว้าวิจัยอะไรของคุณเนี่ยนะคะ นำมาซึ่งเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยนะ งานต่างประเทศเช่นเดียวกัน ค้าขายออนไลน์ดังปังมาก ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งกัมมะการงาน หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ นะคะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ Ace of Cups โอ้โห คุณปังมากนะ ในเรื่องงานนะ ในตำแหน่งกัมมะเนี่ย ชาวราศีพฤษภ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คุณจะได้งานที่แบบว่าเหมือนฟ้ามาโปรดอะ สวรรค์ประทานมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำสิ่งดีๆมาให้คุณน่ะ ชาวพฤษภแบบไม่คาดฝันด้วย นะคะ คุณได้ทั้ง Ace of Wands และได้ทั้ง Ace of Cups นะ ในเดือนกุมภานะ นะคะ ดวงดีฟ้าประทานงานมาให้ อืม ประทานงานมาให้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการด้วย แบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่องงานเนี่ย คุณแบบโดดเด่นมากๆ ชาวพฤษภนะคะ ใครที่คิดจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ย เริ่มต้นในเดือนนี้ดีมากเลยอะ ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากในเดือนกุมภานี้ นะคะ ชาวพฤษภนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานไหนคุณปังหมดเลยนะคะ พฤษภ ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานที่เป็นหน่วยงานราชการเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการดีมากๆในเดือนกุมภา นะคะ มีงานฟ้าประทานลงมาให้กับชาวพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภานะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง ลาภะ ลาภลอยโชคลาภ เออ นะคะ ลาภลอยโชคลาภ หรือว่ากลุ่มสังคมเพื่อนๆของคุณเนี่ย ให้โชคให้ลาภกับคุณไหม เก้าไม้เท้า เออ ชาวพฤษภนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภลาภลอยไม่ค่อยมี อืม มีโชคจากงานซะมากกว่านะคะ ลาภลอยคุณอาจจะได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณก็อยากเสี่ยง เสี่ยงแล้วก็ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ท้อ นะ ก้าวไม้เท้าเนี่ย นะคะ บางคนก็รู้แหละว่า เอ่อ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะไรประมาณนี้ <laughs> เออ เสี่ยงไปก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ท้อนะ ก็ยังอยากจะสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของโชคลาภลาภะเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยเข้าข้างคุณเท่าไหร่นะคะ จะเข้าข้างคุณในเรื่องของงานมากกว่า แล้วก็มรดก เออ หรือว่าการขายบ้านขายอสังหามากกว่า โชคลาภจากการขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในตำแหน่งวินาศ เออ วินาศนะเนี่ยนะคะ สิ่งที่บ่งบอกถึง บางอย่างที่คุณ ปิด ซ่อนเร้นไว้ในจิตใจของคุณนะ สิ่งที่คุณไม่เปิดเผยอะนะคะ หรือศัตรูลับๆคุณอะนะ หรือว่าการถูกหลอกถูกโกงนะ บางอย่างที่คุณไม่ค่อยอยากแสดงออกก็ได้นะ วินาศนะคุณได้ไพ่สี่เหรียญ ตอนนี้คุณไม่คิดอะไรเลย คุณคิดในเรื่องเงินอย่างเดียว อยากได้เงิน เนี่ยตำแหน่งเนี้ยอยู่ในความในใจคุณเลย นะคะ อยู่ อยู่ในใจของคุณเลยนะคะ อยากได้เงิน มีเงินมานี่อยากจะเก็บเอาไว้เลย อยากเก็บเงิน อยากได้เงิน นะคะ คิดเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ รวมถึงคุณเนี่ยเป็นคนขี้หึงมาก ขี้หึงขี้หวงด้วยนะ นะคะ ขี้หึงขี้หวงมากๆ อยากเก็บเขาคนนั้นเธอคนนั้นไว้คนเดียว ไม่อยากให้ไปเป็นของใคร นะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆ ในเดือนกุมภานี้ นะ ชาวราศีพฤษภอ่ะ รักตัวเองมากๆเลยอ่ะ เออ คุณอาจจะแบบว่ารักคนอื่นมาเยอะแล้วนะ ช่วงนี้คุณคิดว่ารักตัวเองดีกว่านะ ก็ไม่ผิดนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของงาน ได้เงินจากงานนี่มหาศาลมากเลย บางคนได้หยิบจับแบบ สิบล้านร้อยล้านได้เลยนะ ทั้งคิงเหรียญทั้งเก้าเหรียญนะคะ ก็ขอให้ เอ่อ คำพยากรณ์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณ คุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ